โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Squid Game Family Prison Run Escape นะครับผมอุ้ยชื่ออย่างยาวทุกคน <laughs> แล้วก็ ผมโดนจับแต่งตัวนะครับผมกลายเป็นผู้เล่น Squid Game นะฮะแล้วก็โดนเอากล้ามออกไปด้วยไม่รู้เหมือนกันว่ากล้ามผมหายไปไหนนะฮะซึ่งก็ แย่แย่จังเลย ไม่ <laughs> มีกล้าม <laughs> พอไม่มีกล้ามแล้วมันดู โล่งๆยังไงก็ไม่รู้เนาะดูไม่ค่อยเท่เลยนะฮะโอเคถ้างั้นก็ไปกันเลยนี่อะไรอ่ะ อ๋อให้กดปุ่มตรงนี้นะฮะอ๋อตรงนี้มี red light green light ด้วยทุกคน อ๋อฮะ ก็คือถ้าเราข้ามเส้นนี้ไปแล้วเราต้องไป red light green light สินะโอเคอุ้ยเดินช้าซะด้วย เดี๋ยวมาได้อะ โอ้โหผมตาย เฮ้อ แป๊บนึงนะ red light โอเค แต่ว่าเราอยู่ข้างนอกโกโกวาโกจีเปียวเดียววดะ <laughs> โอเคได้อยู่นะฮะ เฮ้ยคุณน่ะนะไม่ได้กินผมหรอกอ้าว โอ้ยได้กินอุ้ยมี Front Man หลบอยู่หลังต้นไม้ทุกคน <laughs> โอ้ยโดนอีกแล้วอ๋อ Front Man เป็นคนยิงนะฮะ โอเคโอเคเอ้ากล้ามผมกลับมาแล้วทุกคน อ่ะอ้าว อะไรอะ กล้ามผมกลับมาแล้วแป๊บหนึ่งแล้วผมก็กลับ มากลายเป็นคนไม่มีกล้ามอีกครั้งนะฮะงงมาก แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทำไมมันยากจัง อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมมันยากทุกคน ที่มันยากเนี่ยเป็นเพราะว่ามันไม่ได้พูดจนจบนะฮะมันไม่โกโกวาโจเปียวเปียวเปียวปลาแล้วก็ไอ้นี่นะฮะ มันจะแบบ จะกินก็กินเลยจะ red ก็ red เลยมันไอเพลงโกโกวานั่น มัน ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องถ้าเกิดว่าเป็นในหนังมันจะต้องพูดจนจบก่อนใช่ไหมมันถึงจะ แดงนะฮะแต่นี้คือมันจะไม่พูดจนจบเราจะต้องแบบค่อยๆเดินทุกคน ถึงจะสบาย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อ้าว ถึงแล้วไม่ใช่หรอ เมื่อกี้ผมนึกว่าผมถึงแล้วอ้าวถึงแล้วนี่หว่าแต่ว่าอ๋อเราตายหน้าเส้นชัยพอดีโอเค <laughs> ก็ถือว่าถึงแหละนะถึงแล้วก็ถือว่าถึงโอเคโอ้ตก ทำไมเมื่อกี้ผมกระโดดไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ผมเซ็งตรงนี้อะไรอ่ะ โอเพนอุ้ย800อ๋อเขาขายของให้เราเหรอเป็นของพวกนี้นะฮะรวมกันทั้งหมด830 820 Robux ไม่เอาหรอก <laughs> เฮ้ออย่างแพงเลยนะฮะ ครับ โอเคไปกันดีกว่า เราไปเสียเวลาอยู่ตรง red light green light นานมากทุกคน นะฮะอยากจะบ้าตายที่มันเสียเวลานานเพราะว่ามันไม่ได้เป็นไปตามไอเนี่ยเป็นไปตามปกติมันจะต้องพูดจนจบก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนสลับสีเขียวสีแดงเนาะแต่นี่คือมันไม่พูดจนจบอะทุกคน มันแบบอยากจะแดงอยากจะเขียวเมื่อไหร่ก็มาเลยนะฮะ มันก็เลยทำให้เราเสียเวลาโอเคตรงนี้มี จอบแล้วก็มีพื้นเราต้องขุดลงไปข้างล่างอ่ะฮะอ่ะฮะ ขุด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  วู้ ตรงนี้มี เลเซอร์ฮึบระวังเลเซอร์ให้ดีๆโอ้ นั่นมันคุณธานอส <laughs> คุณพี่ธานอส <laughs> คุณพี่ธานอสเราไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะฮะ เฮ้ย อ๋อ favorite ไม่ผมไม่ fav เพราะผม fav ไปแล้วนะฮะ ตัวนี้มีเงินเก็บด้วยนะฮะ ได้เงินมา2 บาทนะครับเราต้องเก็บให้ถึง80 บาทเลยเหรอ ไม่งั้นไม่เก็บแล้วกันนะฮะ80 บาทเยอะเกินโอ้สวัสดีครับ <laughs> มากันทั้งครอบครัวเลยนะฮะ ทั้ง หุ่นโกโกวา ทั้งฟอนแมนทั้ง กาดนะฮะ เยอะเกินอันนี้อะไรอะ อาวุธ กด E เป็นการโจมตีกด V smash อ๋อเอาไว้สู้ กับสัตว์ประหลาดโครงกระดูกนี่แน่หมา ไม่กลัวหรอกนะหมาทำไมมันนานตายจังหมา กลัวที่ไหน นี่แน่ ยืนนิ่งทำไม ยืนนิ่งทำไมอ้าว ทำไมผมตีเขาไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไรงั้นเราผ่านไปเลยแล้วกันนะฮะ ยังมีอีกยังมีอีก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเบาจังเลยอ่ะ โอเคตายหนึ่งปีศาจฟักทองนะฮะ ฮึบ ฮึบตกน้ำไปซะตกน้ำมี damage ปะ น่าจะไม่มีนะฮะ โอเค เปิดประตู ลงข้างล่าง ที่ไหนล่ะนี่ ที่ไหนล่ะนี่อ๋อตรงนี้เราตรงที่เราเดินเข้ามานี่ เอ๋อ๋อ มันมีทางทะลุมาทางนี้ด้วยเหรอ เอ๋ผมงงหรือว่ามันเป็นทางลับที่จะต้องไปผ่านตรง อันนั้นมาก่อนมันถึงจะเปิดทางลับให้เรานะฮะน่าจะใช่ โอ้เจอพี่ตานอสอีกแล้ว สวัสดีครับอย่าทำร้ายผมเลย เฮ้ยแต่ว่าพี่ตานอสแก สีมองเท่งไปแล้วไม่ใช่เหรอเพราะว่าโดน ไอ้นี่โดนซ่อม <laughs> โดนซ่อมเฮ้ยแหละ โอเคพี่ธานอสโดนซ่อมส่วนผมโดนอะไรไม่รู้เมื่อกี้น้ำลาวาเหรอ ดูเหมือนจะใช่นะฮะ เฮ้ย เซ็งชะมัดเดินแป๊บๆก็จะตาย ตรงนี้มีทางไปต่อ แล้วคุณธานอสมาอยู่อะไรตรงนี้อีกนะเนี่ยอันนี้กดคืออ๋อซื้อ อ๋อคุณอยากจะแต่งตัวเหมือน คุณพี่ธานอสหรือเปล่านะฮะ ถ้าอยากแต่งนี่เลย300 Robux <laughs> ไม่เป็นไรครับผมอยากเป็นตัวเองมากกว่า นะฮะ โอเคโอ้ตรงนี้มีหมาด้วยโอ้โหโหหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า นะฮะ หมาเห่าหมาเห่าหนีก่อนหนีก่อน ฮึบโอเคหนีมาได้แล้วนะฮะ อ่าฮะตรงนี้มีที่เด้งดึง เด้งดึงโอเค เปิด อ๋อมันเป็นปุ่มเปิดตะแกรงสีทองนะฮะ ชึบอันนี้อะไรเนี่ย456เอ๊ะแต่456เป็นผู้เล่นไม่ใช่เหรอทำไมเขาใส่หน้ากากไอเนี่ย หน้ากากของพวกแขกอะนะครับหน้ากากแขก ทำไมเขาใส่หน้ากากแขก ราคา320 Robux เสื้อของ456แบบทองคำบวกกับหน้ากากของแขกนะฮะซึ่ง456ไม่ใช่แขกอะ เอ๊ะเมื่อกี้อะไรอะ เอ๊ะ เมื่อกี้ เจ้าตัวโกโกวามานะฮะโผล่มาให้ตกใจนิดหน่อยแล้วเขาก็ หายไป แล้วทำไมทุกคน แต่งตัวปกติได้แต่ผมแต่งตัวปกติไม่ได้ผมเข้ามาในเกมผมก็กลายเป็น ผู้เล่น001เลยทุกคน ไม่ได้มีโอกาสได้เลือกเสื้อผ้าหรือว่าตัวละคร ที่เราใช้นะฮะ แบบว่าเข้ามาก็เป็นอย่างนี้แล้วนะฮะทำไมคนอื่นเขาไม่เห็นจะได้ใส่เสื้อเขียวกันเลย หรือว่าเห็นใครเห็นมัน อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ก็คือแบบ เขาเห็นตัวเองใส่เสื้อสีเขียวแต่เราเห็นเขาใส่ชุดปกติ และเขาก็จะเห็นเราใส่ชุดปกติทั้งที่เราเห็นตัวเองใส่เสื้อสีเขียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะเอ้ยมีคนหลับอยู่ที่นี่นะฮะ อันนี้มันรองหัวหน้านี่หว่า รองหัวหน้าของ ผู้คุมนะฮะที่เขาไปทำหน้าที่แทนฟอนต์แมนตอนฟอนต์แมน ปลอมตัวไปเล่นกับหมายเลข456นี่ประตูอะไรโอ้สวัสดีครับ <laughs> ถ้านอนเข้าห้องน้ำอยู่นะฮะ เฮ้ยเขากลัวอะไรเขานึกว่าผมมีไอ้นี่เหรอเขานึกว่าผม มีซ่อมเหรอเขาก็เลยวิ่งหนีนะฮะ เฮ้ย ชึบ โอเค ตรงนี้มีเหล็กนะฮะ เอาเหล็กมาต่อทางใช่ไหม ฮึบโอเค แล้วก็ต่อทางไปเรื่อยๆเนาะอือฮึ ฮึบโอ้ย โดนบังนะฮะหลอดไฟบัง ตรงนี้มีอะไรเอ่ยโอ้โอ้เครื่องตรวจจับโอ้โอ้โอ้ระวังโดนเครื่องตรวจไอ้ไว้ไว้ โธ่เอ้ยโดนจับซะแล้ว เฮ้ยเซ็งชะมัด มันก็ไม่ยากหรอกแต่ทำไมมันถึงยากไม่แน่ใจนะฮะโอ้เจออีกละ ผมนึกว่าประตูทางขวาเข้าได้เมื่อกี้ทุกคนพอหันหน้ากลับมาก็เจอเลเซอร์ซะแล้ว เฮ้ย เซ็งชะมัดแย่จริงๆต้องเป็นประตูทางนี้เนาะอ้าวโอเคเมื่อกี้เหมือนประตูมันไม่ค่อยเปิดนะฮะ ประตูมันเหมือนแบบ ติดอะไรบางอย่างแต่ก็เปิดได้แล้ว ฮึบ โอเคอุ๊เมื่อกี้เกิดการกระตุกเกิดขึ้นแสดงว่ากำลังมีบางอย่างสปาวอยู่ข้างหน้าฉันอย่างนั้นสินะ มันเลยกระตุก <laughs> จะมีอะไรอยู่ข้างหน้านะฮะบอสไฟหรือเปล่าเอ่ย หือ อุ้ยเราได้ไปแค่5 เหรียญเองเหรอทุกคนเขาให้เก็บตั้ง80 เหรียญเนี่ย แต่เราเพิ่งมีแค่5 เหรียญนะฮะอันนี้ปุ่มอะไรอ่ะ อ๋อปุ่มเปิดตะแกรงนะฮะ ฮึบ โอเคตะแกรง2 อัน เปิดประตูให้ฉัน ประตูมันดีเลย์เนาะทุกคนตอนแรกผมนึกว่ามันเปิดไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันดีเลย์แบบนั้นอะ ผมตกใจเลยตอนแรกตอนที่มันดีเลย์ครั้งแรกนะฮะ นึกว่าประตูเปิดไม่ได้ อุ้ยเด้งดึง เด้งดึง เด้งดึงโอเคมีรถด้วยฮะ รถแข่ง โอ้รถเท่นะครับเนี่ย โอ้ยเสียงรถอย่างน่ากลัวทุกคนแต่ว่า ไม่แรงเลย <laughs> เสียงอย่างน่ากลัวแต่ทำไมมันไม่แรงเลยอ่ะนะฮะ เฮ้ยเสียงรถน่ากลัวมากเกือบตกนึกว่าจะตกซะแล้วนะฮะ เฮ้ยหวัดเสียว กลัว ดีนะเนี่ยที่ไม่ตก โอเคไปกันต่ออ้าว อ่ะ รถหายทุกคนแล้วอยู่ๆตัวละครผมก็แบบ เป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้เห็นปะอยู่ๆก็ตัวเล็กแล้วก็กลับมาตัวใหญ่นะฮะงงมาก เปิด ใครอะ สวัสดีครับ สาวชุดโกโกวา เขาจะตื่นไหมไม่รู้เหมือนกันพี่ธานอสโดนขัง ผมช่วยเองครับโอ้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 สาวโกโกวาตื่น นะฮะ เอ๊ะทำไมคุณธานอสคุณพี่ธานอสมีหลายคนจังนะฮะ ฮะ มีหลายคนมาก นะฮะ รู้เขาเป็นร่างโคลน ตัวจริงตายไปแล้วในห้องน้ำ <laughs> อ้าวโกโกวาล้มนะฮะ โอเคแล้วเขาก็ drop ไอ้นี่มา drop ไขควงนะฮะ เอาไขควงมาเปิดตรงนี้เหรอ โอเคใช้ได้ครั้งเดียวเองเหรอไขควงพังไปแล้วนะฮะโอ้ boss fight สวัสดีครับ เฮ้อ boss fight ยิงเลย นี่แน่ยิงพุงนะฮะ ยิงพุง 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 เขาน่าจะเพิ่งกินข้าวมาเราต้องยิงพุงให้เขาจุกนะฮะ นี่แน่ นี่แน่เอ๊ะทำไม boss fight ดูง่อยจังเขาทำอะไรผมไม่ได้เลย <laughs> แต่จะว่าไปผมก็ยิงเขาไม่ค่อยโดนเหมือนกันนะเนี่ยนะเพราะว่าเขาขยับไปมา แต่เขาทำอะไรผมไม่ได้เลยถึงผมจะทำอะไรเขาได้น้อยแบบว่าทำ damage ได้น้อยแต่เขาทำอะไรผมไม่ได้เลยนะฮะ อ้าวตายแล้ว ปะโถเอ้ยสาวโกโกวา ทำไมตายง่ายจังเลยนะฮะ <laughs> พอไม่มีคนยิงปืนอยู่ข้างหลังแล้วก็ ค่อนข้างไร้พิษสงนะฮะสำหรับสาวโกโกวา อือฮึ แงนแงนแงนเจอรถคันเดิมปะเนี่ยคันที่ผมบอกว่าเสียงแรงๆแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีเสียงเลยนะฮะตอนแรกเสียงยังแรงแต่ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วอ้าว เอ๊ะจบแล้วเหรอ ตรงนี้คือเส้นชัยใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ปะอันนี้คืออะไรวู้อยู่ก็วิ่งไปอ้าว เอา teleport กลับมาจุดเริ่มต้นทุกคน ถ้างั้นก็แสดงว่า เราชนะแล้วอย่างนั้นสินะเนี่ยอือฮึนะฮะจริงแล้วทำไมเราถึงกลับมาจุดเริ่มต้นล่ะเนี่ย เฮ้ยหรือว่าเรา ชนะแล้วแล้วได้เงินรางวัลแล้วแล้วกลับมาเล่นอีกครั้งเหมือนผู้เล่น456เฮ้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้เสื้อผมเปลี่ยนแล้วทุกคนจากหมายเลข001เป็น456แล้วแสดงว่าผมชนะเงินรางวัลแล้วเรียบร้อยแล้วผมกลับมาเล่นใหม่ <laughs> นะฮะแม่แอบ spoil เนื้อเรื่องเลยนะเนี่ยเกมนี้เนี่ยนะฮะ ภาค2